ใน อี พี นี้ก็เป็นเรื่องที่ ลูกจ้างไปอบรมต่างประเทศแล้ว นายจ้าง ทำข้อตกลงไว้ว่าจะต้องกลับมาทำงาน ด้วยกับนายจ้างเนี่ยไม่ต่ำกว่า สอง ปี ไม่เช่นนั้นน่ะก็จะถูกเรียกเงิน ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมทั้งหมด ค่าเครื่องบิน ค่า ที่พักค่าอาหารอะไรต่างๆกลับคืน นายจ้างทำแบบนี้ได้หรือเปล่า กรณีนี้เป็นเรื่องที่นายจ้างส่งลูกจ้างไปอบรมต่างประเทศ แล้วก็มีเงื่อนไขกำหนดว่าเมื่อลูกจ้างไปอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องกลับมาทำงานอยู่กับนายจ้าง ไม่น้อยกว่า สอง ปีห้ามลาออกไปก่อนหน้า ถ้าลาออกไปก็ต้องเสียค่าปรับโดยถูกเรียกเงินค่าใช้จ่าย ที่จ่ายไปกับการฝึกอบรมต่างประเทศทั้งหมดคืน มีคำถามว่านายจ้างทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าทำได้จะสามารถทำได้เพียงไหน มีหลักกฎหมายแพ่งที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่ง ที่บรรดานักกฎหมายแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกท่านจะคุ้นชินก็คือสัญญาต้องเป็นสัญญานะ ตราบเท่าที่สัญญานั้นนะไม่เข้าข่ายเป็นโมฆะ ไม่เป็นการพ้นวิสัย ไม่เป็นการ ไปขัดต่อศีลธรรมอันดีไม่เป็นการขัดต่อกฎหมายเนี่ยมันก็บังคับใช้กันได้ และก็บังคับใช้กันได้เท่าที่เป็นธรรมด้วยครับ สัญญาหรือข้อตกลงที่ส่งลูกจ้างไปอบรมหรือไปฝึกงานที่ต่างประเทศ โดยค่าใช้จ่ายของนายจ้าง และลูกจ้างก็ต้องกลับมาทำงานให้กับนายจ้างต่อไปตามระยะเวลาที่นายจ้างกำหนด หากลาออกก่อนกำหนดนั้น ลูกจ้างต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายคืนให้แก่นายจ้าง เป็นสัญญาต่างตอบแทนซึ่งสามารถตกลงกันได้ครับ แต่นายจ้างก็ไม่ควรใช้บังคับกับลูกจ้าง ให้ต้องมาใช้ทุนโดยที่เขาไม่ยินยอม พูดง่ายๆก็คือ ก็ต้องคุยกันก่อนที่จะเดินทางไป ก่อนที่จะส่งไปต่างประเทศเพราะว่า มันมีภาระมันมีพูดง่ายๆเป็นหนี้ ที่จะต้องมาชำระคืนกับบริษัท แน่นอนถ้าลูกจ้างยินยอม ที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือข้อตกลงคืนทุนดังกล่าวก็โอเคครับ นอกจากนี้ เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการกำหนดระยะเวลา ให้ลูกจ้างกลับมาทำงานต่อไปกับนายจ้างนั้นน่ะ ต้องอยู่ภายในช่วงเวลาที่เป็นการสมควรนะครับ เป็นการสมควรหมายถึงยังไง อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าบอกว่า อบรมต่างประเทศเสร็จแล้วเนี่ย ให้กลับมาทำงานกับนายจ้างห้ามลาออกก่อนห้าปีเนี่ย โดยธรรมดาแล้วเนี่ย คนโดยทั่วๆไปองค์กรโดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันนานเกินไปอ่ะ คนที่จะบอกว่าเกินสมควรหรือไม่เนี่ย ถ้ามันมีคดีพิพาทกันก็น่าจะเป็นศาลนั่นแหละนะครับ แต่เราเป็นนายจ้างเนี่ยเราเป็น เอช อาร์ เนี่ย ก็คงต้องศึกษาดูว่า ในมันเคยมีคดีเรื่องลักษณะแบบนี้ไหม ที่ศาลท่านวางกำหนดระยะเวลาไว้ประมาณไหน นะครับ เพื่อที่จะ ไม่เกิดปัญหาถ้าเกิดมีข้อพิพาทกันเกิดขึ้นในภายหน้านะครับ มันเคยมีคดีเรื่องแบบนี้เยอะแยะมากมาย คงต้องศึกษาดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ถ้ามีการเขียนสัญญากันไว้ทำนองว่า ห้ามให้ลูกจ้างลาออกเด็ดขาดอ่ะ ลาออกถือว่าเป็นการผิดสัญญา ต้องชดใช้เงิน คืนแก่นายจ้าง ตามสัดส่วน ของค่าใช้จ่ายที่นายจ้างได้จ่ายไป และตามระยะเวลาที่ลูกจ้างกลับมาทำงานและไม่ครบตามสัญญาอย่างเงี้ย ส่วนที่บอกว่าถ้าต้องชดใช้คืนเงินให้แก่นายจ้าง ตามสัดส่วนของค่าใช้จ่ายที่นายจ้างได้จ่ายไป และตามระยะเวลาที่ลูกจ้างกลับมาทำงานและไม่ครบสัญญาเนี่ย มัน มันรับกันได้นะ มันพอเป็นธรรมนะ แต่ถ้าบอกว่าห้ามไม่ให้ลูกจ้างลาออกอย่างเด็ดขาด โดยไม่มีเรื่องกำหนดเวลาเนี่ย มันจะเป็นการเกินสมควรไปนะฮะ ไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ สองร้อยทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ สัญญาฝึกอบรมและดูงานต่างประเทศ กำหนดให้ลูกจ้างนำความรู้กลับมาใช้ในการทำงาน เป็นประโยชน์ต่อนายจ้าง มีลักษณะเป็นสัญญาต่างตอบแทน แม้ระยะเวลาที่ นายจ้างส่งลูกจ้างไปฝึกอบรมและดูงานเนี่ย โดยนายจ้างเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีกำหนดเวลาเพียงสองสัปดาห์เท่านั้น และระยะเวลาที่ให้ลูกจ้าง กลับมาทำงาน กับนายจ้างมีกำหนดเวลาสามปี ก็ไม่ทำให้นายจ้างได้เปรียบลูกจ้าง สัญญา ยังให้สิทธิ์ลูกจ้าง ไม่ต้องกลับมาทำงานคืนก็ได้ แต่ต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด แทนการกลับมาทำงานกับนายจ้างก็ได้ และการคำนวณค่าเสียหายที่ฝ่ายลูกจ้างจะต้องชดใช้ให้ก็เอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดหารด้วยสามสิบหก สามสิบหกเดือนนั่นแหละที่จะต้องอยู่กับนายจ้าง แล้วคูณด้วยจำนวนวันเดือนที่ยังทำงานไม่ครบ ก็ไม่ทำให้ลูกจ้างเป็นฝ่ายเสียเปรียบเช่นกัน สัญญาฝึกอบรมและดูงานต่างประเทศเช่นนี้ จึงไม่เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม นี่คือมุมมองของศาลนะครับ ส่วนมากก็จะเห็นตัวเลขไม่สองปีก็สามปี แต่ส่วนที่สำคัญคือ เงื่อนไขของการคืนถ้าลูกจ้าง ไม่ประสงค์จะทำงานต่อไป มันควรจะต้องได้สัดส่วน สัดส่วน ของจำนวนเงินและสัดส่วนของระยะเวลาในการทำงานที่ยังทำงานไม่ครบตามสัญญานะครับ นี่คือ เรื่องที่ทาง เอช อาร์ เราเนี่ยคงต้องดูให้ดีนิดหนึ่ง